หัวมันไม่ไหวนะโอ้ยมันง่วงอะแหละแต่ว่ามันยังไม่อยากนอนเนี่ย
ตั้งวิดีโอน้อง
อืม
หนูง่วงจะแย่แล้วตู่ยังไม่อยากนอน
โอ้ แต่หนูยังไม่อยากนอ
หนูยังไม่อยากนอน
น ทำยังไงดีโอ้
ครับอย่าบังคับหนู
ย ตามันปิดแล้วมันไม่ไหวแล้วค่ะ มันไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ช่วยหนูหน่อยหนูไม่อยากนอน มาม่าจะให้นอน
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
ไม่นอนหนูไม่นอน บอกแล้วหนูไม่นอน
หนูง่วงนอนแล้
หนูง่วงนอนแล้ว
ว
คุยกับมันคุยกับมันตาม
ค่ะ
มันจะนอน
โต
หนูง่วงนอนแล้วค่ะ
แล้วมันจะหลับ แล้ว
ตาหนูก็ไม่ไหวแล้วโอ้ย
เอาละเอายอมยอม
หนูยอมแล้วค่ะ หนูยอมแล้วค่ะโอ้ยอีกหน่อยหน่อยอีกสักหน่อยเถอะค่ะ
ยอมมัน
อีกสักหน่อยเถอะค่ะ หนูไม่ไหวแล้ว
ก็มาม่ามันพาก
หนู หนู ดาวไม่ไหวแล้วค่ะ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ โอ้ย
ไม่
มีความพยายาม
โอ้โหตามันก็ลอยลอย ลมก็เย็นเย็น ลมก็เย็นเย็นเปก็นอนสบายโอ้ย
เอ
ง่วงก็ง่วงโอ้ย
อังเออ อังเอออังกิงกัง
หมดฤทธิ์
นอนดีไหมเนี่ย
กิงกัง เออ
นอนอ้อมยังไม่อยากนอนอ้อยังไม่อยากนอนเอา
อังเออ
ตอนที่สอง
นอนดีกว่า
กิงกัง
เอานอนดีกว่าแล้วยอมแล้วค่ะ
กิงกัง ตัว
ยอมแพ้
ยอมแล้วค่ะ
อังอังเออ
เจ้าเจ้าหลอดเตียไปไว้ไหนแล้วอ่ะ อยู่ในนู้นอยู่ในตู้เตีย
อังอังเออ
ยองเตีย